นรข.มุกดาหารโดยกองกำลังทางเรือนะครับ เข้ารับสนับสนุนชุดกองกำลังทางบกในการตรวจยึดสุกร ลักลอบออกนอกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านวิธีการศุลกากรนะครับ ป้องกันมวลชนนะครับ ป้องกันชาวชน ป้องกันชาวบ้าน ในการปิดล้อม